สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสรุปนโยบายของกระทรวงมหาดไทย แล้วก็รวมไปถึงนโยบายของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็นโยบายของกรมการปกครองกันนะครับ ก็ ข้อสอบเนี้ยออกทุกปีนะครับออกทุกปี เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะสรุปมานะครับ เผื่อว่าจะไปตรงสักข้อหรือ2ข้อนะครับ เรามาดูข้อที่1นะครับ ตามนโยบายการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว ของกระทรวงมหาดไทยมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเรา ในช่วงนี้นะครับ มันก็อยู่ในช่วงของ การ เรียกอะไรการ เปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของ คณะรัฐมนตรีนะครับ แต่ว่า ส่วนหนึ่งก็คือคณะรัฐมนตรีที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็ เหมือนกับคณะรัฐมนตรี ชุดเดิม นะครับ แล้วก็ คณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีชุดเดิมเนี่ย เพิ่งเข้ามาเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ นโยบายอะไรต่างๆนะครับ ก็ ยังเพิ่งเริ่มที่จะขับเคลื่อนกัน นะครับ ถึงแม้ว่าความเป็นรัฐมนตรีของเขาจะ พ้นไป ก็ตามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่นโยบายที่รัฐมนตรีได้วางเอาไว้เนี่ยนะครับ มันกลายเป็น งานที่ กระทรวงที่กรมจะต้องปฏิบัติ ยิ่งของเรานะครับ รัฐมนตรีก็คือเป็น ท่านเดิมนะครับ ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการ เพราะฉะนั้นนโยบายเดิมๆนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องที่ ยังสามารถที่จะเอามาออกข้อสอบได้นะครับ โดยเฉพาะ 10 นโยบายนะครับที่ ท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ได้มีการประกาศเอาไว้นะครับ ในข้อที่1นะครับ เรื่องของการ ดูแลการอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวเนี่ย นะครับ ก็เป็นนโยบายอย่างหนึ่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ คำตอบตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนายอนุทินชาญวีรกุล มีแนวทางในการดำเนินการ ดังต่อไปนี้นะครับ นโยบายในการอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว มีอยู่4แนวทางด้วยกัน แนวทางที่1นะครับ แนวทางที่1การพัฒนาและปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกในแหล่งท่องเที่ยว แนวทางที่2นะครับจัดให้มีระบบความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยว 1 ว่าด้วยเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ2ว่าด้วยเรื่องของความปลอดภัย3นะครับว่าด้วยเรื่องของการเตรียมความพร้อมกิจกรรมการท่องเที่ยวเพื่อรองรับและก็สร้างแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ อำนวยความสะดวกปลอดภัยแล้วก็กิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับให้มันมีความหลากหลายยิ่งขึ้นให้มันมีแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามายิ่งขึ้นนะครับมีเรื่องของไปเชื่อมโยงกับนโยบายของรัฐบาลชุดใหญ่ก็คือเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เราเตรียมไว้หมดแล้วนะครับเตรียม 1 2 3 ทั้งอำนวยความสะดวกทั้งปลอดภัยทั้งกิจกรรมสิ่งที่จะต้องมีเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะให้ทำให้3สิ่งที่เตรียมมาเนี่ย มันเกิดความคุ้มค่าก็คือเรื่องของการสร้างการรับรู้และการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในท้องถิ่นนะครับก็เป็น4แนวทางนะครับ ปรับปรุงปลอดภัย นะครับกิจกรรมแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ปรับ ปลอด กิจกรรม แล้วก็ประชาสัมพันธ์ นะครับจำไว้4ตัวตรงนี้นะครับ ปรับปลอดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ต่อไปนะครับข้อที่2คณะรัฐมนตรีนะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่3ก็คือพ.ศ. 2566 ถึง 2580 โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์เอาไว้อย่างไร วิสัยทัศน์ของแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่3นะครับ กำหนดวิสัยทัศน์เอาไว้ก็คือ ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีหลักประกันมั่นคง แล้วก็เป็นพลังพัฒนาสังคม อยู่ดีก่อนก็คือมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ดีแล้วเขาเป็นผู้สูงอายุแล้วเขา ก็เรียกอะไรเป็น คือ ภูมิคุ้มกันน้อยลงแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องอันดับที่2ก็คือจะต้องสร้างหลักประกันให้กับเขา แล้วก็อย่างที่3นะครับ ในเมื่อผู้สูงอายุ มันมีสัดส่วนเพิ่มขึ้น นะครับ แรงงานมีน้อยลงเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นพลังในการพัฒนาสังคมนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีหลักประกันแล้วก็เป็นพลังพัฒนาสังคมนะครับนี่คือวิสัยทัศน์ตามแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุ 2566 ถึง 2580 นะครับเรื่องของการดูแลนะครับผู้สูงอายุก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุล โดยที่แผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ระยะก็คือ แผนปฏิบัติการระยะเร่งด่วน 5 ปีแรก 2566 ถึง 2570 แล้วก็แผนปฏิบัติการระยะ 15 ปีนะครับ ก็คือ 2566 ถึง 2576 นะครับเอ้ย70 66 ถึง 80 นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 3 ตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ได้กำหนดให้การลดค่าใช้จ่าย พลังงานไฟฟ้า นะครับ การลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าของทุกส่วนราชการ แล้วก็การใช้พลังงานสะอาดนะครับ นโยบายที่สำคัญของกระทรวงมหาดไทย โดยมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรนะครับ เรื่องของการ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า เรื่องของการใช้พลังงานสะอาดนะครับ เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วกำหนดแนวทางการดำเนินการเอาไว้อย่างไรคำตอบนะครับก็คือ ส่งเสริมการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงาน แสงอาทิตย์นะครับโซลาร์เซลล์ solar rooftop นะครับที่กรมการปกครองของเราให้อำเภอนะครับได้มีการดำเนินการกันไป
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยขอบคุณครับ